โอ้ยบ่ผมผมผมเอาไปทำแผนครับป๋าครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นามนจังหวัดกาฬสินธุ์คุมตัวนายอุดรสอนหนูน้อยผู้ก่อเหตุฆาตกรรมภรรยาและเพื่อนบ้านเสียชีวิตไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่คือจุดแรกที่ไปค่ะบ้านของผู้ต้องหาเป็นจุดที่ผู้ต้องหานั้นบีบคอภรรยาแล้วก็จับศีรษะภรรยากระแทกกับขอบเตียงจนเสียชีวิตจากนั้นใช้ผ้าคลุมศพแล้วก็ซ่อนไว้ที่ใต้เตียงนะคะแล้วขี่รถจักรยานยนต์อย่างใจเย็นไปนั่งดื่มสุราต่อบริเวณจุดที่สองจุดที่สองที่ไปทำแผนซึ่งเป็นจุดที่สองของการก่อเหตุจุดนี้ค่ะผู้ก่อเหตุใช้กรรไกรแทงคอเพื่อนบ้านระหว่างนั่งสนทนากันในวงสุราหลังจากที่ตัวของผู้ก่อเหตุไปถามเพื่อนบ้านว่าชอบภรรยาของตัวเองหรือไม่แล้วเพื่อนบ้านพยักหน้าญาติของผู้ตายยืนยันนะคะบอกว่าทั้งคู่ไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวเป็นเพียงเพื่อนบ้านที่รู้จักกันส่วนสาเหตุก็เป็นเพราะผู้ก่อเหตุอะดื่มสุราและเสพยาเสพติดจนเกิดอาการคลั่งแล้วก็ออกมาเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะมุมหนึ่งแม่ภรรยาผู้ต้องหาบอกว่าลูกสาวนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวอยู่กินกับผู้ก่อเหตุมา ยี่สิบสาม ปีระยะหลังผู้ก่อเหตุไม่ทำงานแถมติดยาเสพติดแล้วก็ชอบดื่มสุราด้วยทีนี้พอเมามีอารมณ์หึงหวงหวาดระแวงทะเลาะกันบ่อยๆคดีนี้ผู้ต้องหาก็เลยถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติดแต่ต้องแยกเป็นสองคดีต่างกรรมต่างวาระกันค่ะ
โอ้ยบ่ผมผมผม